สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาหาอะไรกินกันที่ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยานะคะ นี่บรรยากาศข้างหน้าสวยแล้ว เดี๋ยวไปดูซิว่ามีอะไรบ้างข้างใน นี่บรรยากาศด้านหน้านะคะ นี่คนไทยเข้าฟรีนะคะ ขอบคุณค่ะ เข้าไปข้างในกันดีกว่า นี่เข้ามาข้างในแล้ว นี่ภายในนะคะ อันนี้อยู่ตรงทางเข้าเลย พอเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเจอเลย สวยมากนะคะ นี่ซุ้มแรกนะคะ มีกาแฟขายนะ
ยังมีใจใจดีด้วย ขอเพลงได้นะคะคุณพี่
เราไปดูอาหารข้างในกันนะคะ มีร้านอร่อยจังของฝาก มีพวกลูกอมนะคะ หลายรสชาติเลย นี่นะคะ มีหลายแบบเลย ทุเรียน มังคุด เสาวรส มะพร้าว มะม่วงนะคะ นี่ นี่นะคะ มะพร้าว นี่มะพร้าวนะคะ มะพร้าวสดๆเลย นะคะ ทำสดๆเลยนะ มะพร้าว อืม เก่งมาก ทำคล่องมากนะคะ อันนี้พอเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะพี่
นิดเดียวตอนนี้
นี่นะคะ อันนี้เสร็จแล้วจะเป็นลูกออกมาแบบนี้ นี่นะคะ แบบเป็นแก้วก็มี
可以
อันนี้เป็นวุ้นหรือว่าเป็นน้ำ น้ำมะพร้าวสด
นี่เป็นน้ำเป็นลูก นี่โลกโอนกว่าตาก
อ๋อ นี่ได้แล้วเย็นชื่นใจนะคะ
ยุ้ยหมุนหาอะไรไอ้ไอ้ตัง
เอาอะไรครับ
มีไอติมนะคะ
เอารสอะไรลูก
ลดได้นะครับได้สามโล
รส รสกะทิกับอะไรช็อกโกแลตใส่ใกล้ๆก็ได้ยุ้ย
นี่หมูน่ากินมากเลยนะคะ นี่หมูอบร้อนๆเลยนะคะ กลิ่นหอมมาก ปลาหมึกย่างสดๆก็มีนะ ตัวใหญ่น่ากินมากเลย นี่ น่ากินมากเลย น่ากินมากเลยนะคะ ปลาหมึกตัวใหญ่มาก นี่เม็ดกระบกนะคะ
ชิมดูก่อนได้นะคะ
นี่คั่วหอมๆเลยนะคะ นี่เขาให้ชิมฟรีเลยนะ ไหนลองชิมก่อน น่าจะอร่อยเนาะ แม่ค้าใจดีมากเลยนะคะ แวะมาเที่ยวกันนะ นี่ชาชักโบราณนะคะ
มันอิ่มข้าวแล้วเนี่ยเรามากินข้าวเรามานี่เลย
นี่มีโรตีนะคะ กล้วยเต็มเลย โรตีอยู่บนเรือ เอาโรตีกล้วยไข่อันหนึ่งจ้ะ นี่นะคะ โรตีกล้วยใส่ไข่ เดี๋ยวแม่ค้าจะทำให้ดูสดๆเลย นะคะ แม่ค้าทำสดๆใหม่ๆเลย ค่ะ เริ่มร้อนแล้ว นี่ใช้เวลากี่นาทีอะคะแม่ค้า
ไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวก็บัดนึงก็สุก
อ๋อ สักพักหนึ่งก็สุกนะ
ไม่ว่านาน
นานไหม ไม่นาน <laughs> นี่ใส่เนย ใส่เนยเพิ่มนะคะ เพิ่มเพิ่มกลิ่นหอมเนาะ เริ่มเหลืองแล้ว บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อยู่ในเรือ ใกล้จะได้กินแล้ว เดี๋ยวรอมันสุกก่อน ง่าย สุกแล้ว
เพิ่มน้ำตาลไหม
จ้ะ โอ้ใส่นมแล้ว อ่าเสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ นี่นะคะ ชาชักน่ากินมากเลย ง่ายเทใส่แก้วแล้ว หอมมากนะคะกลิ่นหอมมาก อ้าวเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ได้กินแล้วนะคะ ชาชักแดนใต้
กอดเท้า
นี่ขนมครกทะเลนะคะ ขนมครกทะเลนะคะกำลังหยอดแป้งแล้ว
ดูโลกมีเชียงขางเยอะมากแจ้หาซื้อนะหาซื้อ แต่งตัวสวยจริงๆเลย
อืม นี้มีปูอัด แล้วก็มีกุ้ง มีหอย อ่า อันนี้ไส้อะไรนะคะพี่
ปลาหมึก
ปลาหมึก อ๋อ มีหลายไส้นะคะ
ปลาหมึกปูอัด แล้วก็กุ้ง
กุ้งอืม
หอย
นี่นะคะ มาอุดหนุนกันได้นะ ที่ตลาดน้ำสี่ภาคนะคะ ขนมครกทะเล นี่ขนมครกโบราณก็มีนะคะ มีขนมครกโบราณนะคะ อันนั้นไส้อะไรคะพี่
อันนี้ข้าวโพดค่ะ
มีไส้ข้าวโพด แล้วมีไส้อะไรคะ
มีต้นหอม มีข้าวโพดค่ะ
มีต้นหอม กลิ่นหอมน่าทานมากนะคะ ขนมครกโบราณ เย้ มีข้าวโพดปิ้ง นี่มีร้านเครปญี่ปุ่นนะคะ น้ำอ้อยคั้นสดก็มี น้ำอ้อยคั้นสดก็มีนะคะ นี่ร้านกุ้งย่างเนย นี่เขาหมกไว้นะคะ สีสันน่ากินมากเลย เนื้อจระเข้หม่าล่า มีเนื้อจระเข้นะคะ ร้านผลไม้ก็มีนะคะ ผลไม้ก็มี โอ้โห นี่ป้อนนมแพะด้วยนะคะ อืม มีนะคะ สับปะรดเย็นๆชื่นใจ ร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ มะม่วงลูกสวยมากเลย ข้าวเหนียวก็น่ากินนะคะ มีหลายแบบนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนบรรยากาศนั่งเรือแล้วก็กินอะไรชิวๆบนเรือก็ได้นะคะ นี่บรรยากาศภายในตลาดนะคะร่มรื่นมากเลย นะร่มรื่นมากเลยนะคะเย็นสบายแดดไม่ร้อน นี่อาหารตามสั่งผัดไทยริมน้ำนะคะ ซี่โครงหมูทอดนะคะ นี่เนื้อจระเข้ย่างเป็นบาร์บีคิว นี่หอยครกทะเลนะคะ นี่ค่ะ ตลาดน้ำสี่ภาคนะ นี่ถ้าร้อนๆก็เดินมาแวะร้านน้ำผลไม้ปั่นได้นะคะ มีหลากหลายเลย เดี๋ยวนี้เราจะกิน อะโวคาโดปั่นแก้ร้อนนะคะ ปั่นอะโวคาโด กินกันแก้ร้อนนะคะ เขาเรียกอะโวคาโดปั่นนมสดไหม
ใช่ค่ะ
ใส่เครื่องปั่นไปแล้ว ร้อนนะคะ ได้แล้วอะโวคาโดปั่นเย็นๆชื่นใจ เรียบร้อยแล้วน้ำอะโวคาโดปั่นนมสดนะคะ เย็นๆแก้ร้อน แวะมาเที่ยวกันนะคะ
ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยนะจ๊ะ เอาไหมคะ